เปิดใจบุ๋ม ปนัดดาเตรียมฟ้องปารีณาเอาเงินเลี้ยงหมาจรจัด หลังจากที่บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีได้ตอบโต้กลับอย่างเจ็บจี๊ดหลังสสชื่อดังเอ๋ ปารีณาได้โพสต์ข้อความถึงอีกฝ่ายก่อนในเรื่องของกฎหมายข่มขืนที่บุ๋มพยายามทำให้แข็งแรงและมีโทษที่รุนแรงขึ้นล่าสุดผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้ต่อสายตรงเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าวกับบุ๋ม ปนัดดาหลังถูกเอ๋ ปารีณาโพสต์ถึงด้วยข้อความเช่นนี้ว่ารู้สึกอย่างไรซึ่งบุ๋ม ปนัดดาก็ได้เปิดใจกับทางบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่าตอนแรกที่เห็นข้อความที่เขาโพสต์งงและตกใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงได้โพสต์และเขียนเรื่องของเราแบบนี้บุ๋มทำงานตรงนี้เพื่อสังคมเพื่อผู้หญิงด้วยกันแบบนี้เขาควรจะมา support ผู้หญิงด้วยกันผู้หญิงต้องปกป้องกันข้อความที่เขาเขียนมันทำให้เราเจ็บบุ๋มเคยสัมภาษณ์เขาเคยเจอกันก็ไม่มีอะไรนะสัมภาษณ์เขาดีไม่เคยมานั่งแขวะหรืออะไรบุ๋มไม่เคยทำร้ายผู้หญิงดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจเป็นสสระดับนี้ทำไมเขาเอาเรื่องแบบนี้มาบูลลี่แต่สิ่งที่บุ๋มตอบกลับเขาก็คืออยากให้เห็นว่าคณะกรรมาธิการกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้กว่าจะยกร่างอะไรขึ้นมาได้มันไม่ได้มาจากตัวบุ๋มคนเดียวมันมาจากคณะกรรมาธิการผู้ทรงคุณวุฒิ 60-70 คนเลยนะทุกคนรู้หมดทั้งประเทศรู้หมดกฎหมายฉบับหนึ่งกว่าจะขึ้นมาได้มันยากนะในเมื่อมันยากแต่ทำไมเขาถึงมานั่งคิดง่ายๆว่ามันไม่ถูกต้องมันเป็นอาญาอยู่แล้วคุณคิดว่าถ้ามันเป็นอยู่แล้วมันจะขึ้นเป็นยกร่างจนข้างในนั้นมันเกิด 50% ได้อย่างไรเราพยายามอุดช่องว่างต่างๆบุ๋มก็แค่ทำหน้าที่ของบุ๋มที่ผ่านมาบุ๋มเป็นรองประธานคณะอนุกรรมาธิการทางด้านกฎหมายแต่ไม่เคยมาประกาศให้ชาวบ้านรู้เพราะมันไม่มีประโยชน์กับประชาชนประโยชน์ที่แท้จริงของประชาชนคือกฎหมายมันออกมาปกป้องเขาได้หรือยังบุ๋มแค่รู้สึกเสียดายเวลาถ้าจะต้องมานั่งทะเลาะกับผู้หญิงสักคนด้วยกันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยบุ๋มแค่เสียดายเวลาแต่ถามว่าจะทำอย่างไรต่อบุ๋มก็คงต้องฟ้องค่ะเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเอารูปบุ๋มมาโพสต์แบบนั้นมาเขียนแบบนั้นดูถูกบุ๋มแบบนั้นเรื่องของมากสามีไม่พอมีชื่อบุ๋ม ปนัดดาอยู่ในแท็กด้วยบุ๋มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อาจจะสอนอะไรเขาบ้างเพราะจริงๆแล้วหน้าที่ของสสมันควรจะทำเพื่อประชาชนสิ่งที่เขาทำมันมีประโยชน์อะไรให้ประชาชนผัวบุ๋มกี่คนเปิด Google คนก็รู้เปิดชุดว่ายน้ำก็เปิดได้เพราะเขามีเน็ตอยากจะให้เขาทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า และบุ๋มจะฟ้องเขาเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศ จะจัดการให้เร็วที่สุด เพราะรำคาญ และบุ๋มก็ประกาศมาตลอดว่าจะไม่ยุ่งกับการเมือง แม้ว่าจะเคยอยู่ในฐานะที่ปรึกษาตั้งแต่สมัยนายกทักษิณ สมัยนายกอภิสิทธิ์ จนในยุคของนายกประยุทธ์ บุ๋มก็ยังทำบุ๋มอยู่เบื้องหลังการเมืองมาตั้งนานแล้ว ในฐานะนักวิชาการ เพราะต้องการใช้ความรู้ของตัวเองเพื่อประเทศชาติ อยู่ตรงนั้นมาโดยตลอด แต่ไม่คิดจะเดินเข้าไปแม้จะมีคนชวน แต่ไม่เข้าไปเพราะรักในจุดยืนของตัวเอง รักในการทำงานเพื่อสังคมตรงนี้มากกว่า แต่วันนี้เชื่อไหมว่ามันกลายเป็นแรงบันดาลใจของบุ๋มเลย แรงบันดาลใจใหม่ว่าอยากจะไปเป็นสสให้นางดู ว่าสสที่ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติที่แท้จริง ควรจะทำงานยังไง ต้องขอบคุณเขานะ ถามว่าครั้งหน้าบุ๋มปนัดดาจะลงเล่นการเมืองหรือเปล่า โดยบุ๋มตอบว่าเล่นไม่เล่นไม่รู้ แต่บุ๋มเอาจริงทุกงาน แต่ตอนนี้รู้สึกหงุดหงิด มันใช่เวลาไหม ปากท้องประชาชนไม่มีกินอยู่แล้ว แล้วบุ๋มต้องมานั่งตอบเรื่องไม่เป็นเรื่องที่นางสร้างขึ้นมา บุ๋มปวดหัวมาก ถามว่าคนชอบพูดว่าบุ๋มทำเรื่องกฎหมายข่มขืน แต่ตัวเองยังแต่งตัวโป๊อยู่เลยโดยบุ๋มได้เผยว่ามันต้องปรับเปลี่ยนมุมมองตรรกะของคนมากกว่าว่าต่อให้เขาแต่งตัวอย่างไรก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนคนอื่น และการแต่งตัวของบุ๋มก็ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินตามตลาดนะคะ และบุ๋มเป็นนักดำน้ำจะให้ใส่ตีโป่งก็ไม่ใช่ ขุดไปก็ไปเจอแต่บุ๋มไปว่ายน้ำดำน้ำ เพราะบุ๋มรักในการดำน้ำจะไม่ยอมเสียสิ่งที่รักและงานอดิเรกที่รักเพื่อตรรกะป่วยๆของคนอื่นค่ะต่อจากนี้ก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงให้ได้รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนคนอื่น และคนที่เป็นผู้เสียหายไม่ควรจะต้องหนีสังคมที่มาซ้ำเติม คนทำผิดต่างหากที่จะต้องอับอาย สังคมจะต้องทำคืออย่าซ้ำเติมผู้เสียหายค่ะ คนที่ถูกข่มขืนส่วนใหญ่ใส่ยูนิฟอร์มกัน ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดิน ถ้าเขามีอารมณ์ก็ให้ไปช่วยตัวเอง และรู้จักการจัดการตัวเอง ไม่ไปละเมิดคนอื่นขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปทางสส.ปารีณาไกรคุปต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ แต่ไม่สามารถติดต่อได้ หากมีความคืบหน้าอย่างไรจากเจ้าตัว ทางทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์จะนำเสนอให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ